หน่วย ปริมาตร น้ำหนัก
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครู Dearr นางสาวมนทิชาแก้วแกมทอง จากโรงเรียนชุมชนวัดไซน้อย ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วย ปริมาตร น้ำหนัก ในวันนี้คุณครู Dearr ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆมากมายเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเริ่มทำกิจกรรม คุณครู Dearr ก็มีนิทานเรื่องการตวงมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องการตวงจากช่อง โอเบค ชาแนล
ปกติเราใช้งานมันยังไงบ้างครับ
ใส่นม ใส่น้ำ ใส่ผ้าซัก
แก้วไหนที่มีน้ำสีมากกว่ากันครับ
แก้วที่หนึ่ง
แก้วไหนที่มีน้ำสีน้อยกว่ากันครับ
แก้วที่สอง
น้องๆจะเห็นได้ว่าการจะเปรียบเทียบปริมาณน้ำหรือของที่ตวงได้นั้นเราต้องบรรจุลงในภาชนะที่รูปร่างเหมือนกันและขนาดเท่ากันแล้วเปรียบเทียบความสูงของสิ่งที่อยู่ในภาชนะนั้นครับ
เครื่องตวง
ต่อไปนี้เราจะลองวัดปริมาณหรือความจุของเหยือกโดยใช้เครื่องตวงเหล่านี้ ใช้อุปกรณ์ที่ให้ตวงน้ำจากเหยือกโดยที่ต้องให้น้ำเต็มภาชนะพอดีนะครับเริ่มกันได้เลย
เหยือกมีความจุเท่ากับ10แก้ว ไม่จริงเหยือกมีความจุเท่ากับ8ถ้วย ทำไมของผมเหยือกมีความจุเท่ากับ12ถ้วยกาแฟล่ะ
นั่นเป็นเพราะขนาดของภาชนะที่นำมาตวงนั้นมีขนาดต่างกันยังไงล่ะครับ
เย้
เด็กๆก็ได้ฟังนิทานเรื่องการตวงไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆพอจะทราบหรือเปล่าคะว่าการตวงคืออะไร การตวงคือการหาปริมาณของสิ่งต่างๆ หรือการหาความจุของภาชนะต่างๆค่ะเด็กๆ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่อง การตวงโดยใช้เครื่องมือและหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน
ในวันนี้คุณครู Dearr จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเรื่องการตวงโดยใช้เครื่องมือและหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ในวันนี้นะคะ คุณครู Dearr เลือกเครื่องมือก็คือ แก้วกาแฟค่ะ และ แก้วน้ำดื่มค่ะ คุณครู Dearr นะคะ เตรียมน้ำไว้2ขวดนะคะ ขวดน้ำสีแดงและน้ำสีเขียวนะคะ โดยน้ำทั้ง2ขวดนะคะ มีความสูงระดับเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ลองมาตวงว่าน้ำสีแดงและสีเขียวนะคะ จะตวงแล้วได้ทั้งหมดกี่แก้วค่ะเด็กๆ โดยคุณครู Dearr นะคะ จะตวงน้ำสีแดงนะคะ ใส่ลงในแก้วน้ำดื่มก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่แก้วนะคะ เมื่อเด็กๆเทไป1แก้วแล้วนะคะ น้ำในขวดนะคะ ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องนำแก้วชนิดเดียวกันขนาดเดียวกันนะคะ อีก1แก้วมานะคะ สีแดงนะคะ น้ำสีแดงได้2แก้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ น้ำสีเขียวนะคะ คุณครู Dearr นะคะ จะใช้เครื่องมือตวงก็คือแก้วกาแฟนะคะ เมื่อเทไป1แก้วแล้วนะคะ แต่น้ำยังไม่หมดนะคะ เราก็จะต้อง นำแก้วกาแฟขนาดเท่าเดิมนะคะ มาอีกนะคะ แก้วที่2ค่ะ น้ำในขวดก็ยังไม่หมดนะคะ เด็กๆ เอ๊ะ เราก็ต้องนำแก้วกาแฟขนาดเท่าเดิมนะคะ มาอีก1แก้วค่ะ น้ำในขวดสีเขียวนะคะ ได้กี่แก้วกาแฟคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 3 แก้วกาแฟนะคะ น้ำในขวดสีแดงได้2แก้วน้ำดื่มค่ะ น้ำในขวดสีเขียวนะคะ ได้3แก้วกาแฟค่ะเด็กๆ ปริมาตรนะคะ ขึ้นอยู่กับของที่ภาชนะที่เด็กๆนะคะนำมาใช้ตวงนะคะ ในแต่ละครั้งที่เด็กๆจะทำการตวงนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ภาชนะที่มีขนาดเดียวกัน การตวงโดยใช้เครื่องมือและหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน นอกจากแก้วน้ำที่คุณครู Dearr สาธิตให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆยังสามารถใช้ภาชนะอย่างอื่นได้อีกนะคะ เช่น กระป๋อง ถ้วย จาน ชาม ช้อน หรือภาชนะอื่นๆที่เด็กๆสามารถหาได้ในบ้านของตนเองนะคะ ในการตวงแต่ละครั้งเด็กๆจะต้องใช้ภาชนะชนิดเดียวกันในการตวงนะคะเด็กๆ การตวงสิ่งต่างๆ เราสามารถใช้เครื่องมือและหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
Vocabulary.
Bowl bowl ชาม Dish dish จาน Glass glass แก้ว Spoon spoon ช้อน Can can กระป๋อง
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครู Dearr ให้เด็กๆสำรวจภาชนะที่สามารถใช้ตวงได้ที่อยู่ในบ้านของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพ ระบายสี และให้ผู้ปกครองถ่ายภาพผลงาน มาฝากคุณครูบ้างนะคะ และในวันนี้คุณครู Dearr ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ